ทีมงานมหาเฮงครับผม เอามื้อนี้มาติดตามตัวเลขแนวทางนำกันครับผม ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาครับ เนาะ เนาะ เข้ามาพี่น้อง เข้ามารับชมนำกัน ลาวพัฒนาเนาะ ของทีมงานทางช่องครับผมเนาะ วันพุธที่ 22 เด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอโทษขออภัยหลาย วันจันทร์ที่ผ่านมามีแต่เว้าในคลิปสั้นพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ได้โชว์ตัวเลข ในเนื้อหาที่ให้มาก็คือ 658 นั่นแหละ 6858 เด้อพี่น้องเด้อ 6858 เข้าไปที่ 68 เนาะ สำหรับตัวนี้เนาะ เข้าไปดูย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับในคลิปสั้นของเพจเจี๊ยบ 165 ครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็จะมาถือโอกาสลงให้เป็นคลิปเด้อพี่น้องเด้อ วันพุธที่ 22 เพื่อได้โชคได้หมานต่องวดพี่น้อง เพื่อได้โชคได้หมานนำกันเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กับลูกกับหลานทีมงานเนาะ อันนี้ก็ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ว่ากัน บรรยากาศยามแลงครับผม เฮ็ดไว้ เดี๋ยวพี่น้องจะได้โชค เพื่อได้โชคได้หมานนำกัน อันนี้เป็นแนวทางของทางช่องเองเด้อพี่น้องเด้อ ไม่เกี่ยวกับใครเนาะ ไม่เกี่ยวกับใครครับ ทางช่องลงเสนอให้กะ ทางช่องได้มากะจะลงให้คือกัน คันบ่ได้กะสิบ่ลงคือกันพี่น้อง เพราะว่ามันมีที่ไปที่มาอยู่เนาะ ก็จะพยายามหาเซียนต่างๆ มาให้เพิ่นคือกัน ผู้ใดเข้าดีก็จะลงให้เนาะ เซียนใดติดต่อได้ก็จะลงให้ ติดต่อบ่ได้ก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอันนี้ก็เลยเอาแนวทางจากทีมงานเองพี่น้องเนาะ เพราะว่าให้ไปวันจันทร์ที่ผ่านมาน่ะก็คือให้ 68 ครับผม เข้าเต็มๆ เนาะ มาลองติดตามลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าทางช่องบ่ค่อยลงให้จักเทื่อ ก็เลยถือโอกาสว่าเอาเพื่อได้โชคได้หมานนำกันเนาะ ลงทุนเองพี่น้องส่วนมากก็ได้มากก็ลงทุนเองเนาะ <laughs> แต่ว่าง่ายก็ถือว่าแบ่งปันเนาะ ก็เกริ่นไปแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง เป็นเลขที่ว่ามีที่มา ได้มา ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเอฟซีเพิ่น หาได้โชคได้หมานนำกันนั่นแหละพี่น้อง ถืกผิดก็ให้เป็นแนวทางครับ ถ้าใครถามหาเลขวิ่งก็ไม่มีครับ แต่ว่าจะจับคู่ให้เท่านั้นเลยเนาะ เพราะว่าไม่ใช่เลขคำนวณเนาะ เป็นเลขบังเอิญ เลขมีที่ไปที่มา เพิ่นให้มาจังซั่นพี่น้อง จักสิว่าจังใดเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ แต่จับคู่ให้เลยเด้อ สำหรับวันพุธที่ 22 พี่น้อง เอาไปเสี่ยงไปฝันลองเบิ่งดู หรือว่าเอาไปพิจารณาเบิ่ง จะตรงกับตรงใจพ่อแม่พี่น้องบ่ เนาะครับเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เป่ามาแฮงๆ พี่น้องเนาะ ท่านโดนกับ 00 เห็นบ่ ท่านโดนกับ 33 ท่านโดนกับ 44 เป่ามาแรงมากเนาะ เป่ามาแฮง เป็นจังได๋ช่วงนี้มาเป่ามาแฮง เนาะ เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ทีมงานมหาเฮงเนาะ มหาเฮงพาม่วน ช่องยูทูบครับ มหาเฮงม่วนซื่นช่องยูทูบ เจี๊ยบ 165 มีทั้งยูทูบ มีทั้งเพจเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวอีสานพาเฮง หรือว่า 99 บ่าวอีสาน ทางเพจเนาะ ติดตามได้ เอาเข้ามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาได้คนละนิดคนละหน่อย ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง ถ้าใครเข้ามาเห็นก็จะได้โชคยุ่นแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขให้แค่ 68 58 นอกเป็นตัวกลับ เอาสำหรับวันพุธนี้พี่น้องเนาะ พี่น้องอยากมักวิ่งมักแล่นอิหยังก็แล้วแต่ที่พิจารณาเด้อ แต่ว่าทางช่องก็จะให้ไว้เป็นเลขลาวครับผม ลาวพัฒนาเนาะ ก็จะเขียนให้ลาวพัฒนา วันที่ 22 ครับ วันพุธที่ 22 เพื่อได้โชคได้หมานนำกันพี่น้องเนาะ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เดี๋ยวจะลงให้มื้อแลงนี่กะเอาไปเบิ่ง ใครที่อยู่ถ่ายทอดสดเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องสิมักนำบ่มักนำก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ 22 เนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ 22 ครับ เพื่อได้โชคได้หมานนำกัน แอดมินจะมีให้สี่ตัวหางเดียว สี่ตัวหางเดียวครับ เนาะ เตรียมสมุดปากกามาจดด้วยกัน สี่ตัวหางเดียว แล้วก็จะจับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ ตัดออกมาสามตัวด้วย จะมาอีกคือเก่าบ่พี่น้อง สี่ตัวหางเดียว 1859 ครับ เด้อพี่น้องเด้อ 1859 ถ้าตัดสามตัว ก็เหลือ 859 ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ 1859 จับสามตัว 859 สองตัว <laughs> ถ้าสองตัวก็ตัดน้อยลงมาครับ ก็ 59 58 ได้บ่พี่น้อง มักนำบ่ 59 58 ครับ ตัดเอาพี่น้อง เนาะ แล้วก็ 89 ครับ เนาะ 89 ด้วย จับเอาอยู่ในนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันตัวรองก็ไม่แน่อาจจะ 18 เพิ่มเติมไปด้วย ถ้าเบิ้ลถ้าเป่าพี่น้อง เนาะ จะมักนำบ่ล่ะพี่น้อง ให้สี่ตัวเนาะ แล้วก็ตัดให้สามตัว ตัดให้น้อยลงนะครับเนาะ <laughs> เขียนไว้พี่น้อง พิมพ์เอา พิมพ์เข้ามาครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สี่ตัวครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 1859 ครับ เนาะ 1859 พี่น้อง สำหรับสี่ตัว ลาวมักคักเด้อพี่น้องเด้อ แต่อย่าลืมกลับเด้อพี่น้อง 59 56 ก็ได้ เนาะ หากลับหัว 59 56 กลับหัวด้วย ตัดออกมาก็สิบ่หลายคู่ดอกพี่น้องเนาะ ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ เตรียมแคปหน้าจอครับผม อันนี้คือลาวมักคักเนาะ มักคักของทีมงานมหาเฮงเองครับผมเนาะ เพื่อได้โชคได้หมานครับผม วันพุธที่ 22 เด้อพี่น้องเด้อ ให้สี่ตัวไปเลยเนาะ <laughs> เข่งๆ แข็งๆ ไปนำกันพี่น้อง ครับผม